กา
ทิปติสหัมปติ กาตัญชลีอัน ทิวรังอายาจถา สันติทสันตา ปาราชังคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง
ท้าวสหัมบดีพรหม
เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมมา นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอ พรอันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสัน ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราช สุธรรมา อันรู้จี โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่ สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิดขอนิมนต์เจ้าค่ะ
ได้น้อมนำเอาธรรมะเรื่อง ปฏิสังขาญาณมาบรรยายถวายความรู้แด่ท่านครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาลูกพระ ลูกเณรลูกศิษย์ทั้งหลาย พอสมควรเจเวลา ปฏิสังขาญาณ คือมันปัญญาที่เข้มแข็งตั้งใจจริงปฏิบัติจริง ยอมสู้ตายมุ่งหวังจะเอาบรรลุมรรคผลพระนิพพานให้ได้ คือญาณที่เก้านี้เป็นญาณที่ กลุ้มใจใจน้อย งอแง โกรธง่าย ภาษาวันเราว่าเครียดเจ็บใจง่าย ทำอะไร นิดอะไรหน่อย ก็มีแต่งอแงอยู่ตลอดเวลา หาทางหาแต่หามีแต่จับผิดอะไรก็จับผิดจับผิด ครูบาอาจารย์ทำอะไรก็พูดอะไรก็จับผิดครูบาอาจารย์เคลื่อนไหวร่างกายนะก็จับผิด ครูบาอาจารย์ พูดกับญาติกับโยมก็จับผิด อะไรอะไรก็มีแต่จับผิด สรุปแล้วว่าเป็นญาณใจน้อยญาณกุ้มใจเป็นญาณที่ จับผิด คนอื่นอยู่ตลอดเวลา สำหรับปฏิสังขาญาณนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ปฏิสังขาญาณนี้จิตใจจะเข้มแข็ง ตั้งใจจริงปฏิบัติจริงยอมสู้ตาย มุ่งหวังจะเอาบรรลุมรรคผลพระนิพพานให้ได้ บางที เวลาปฏิบัติเนี่ย การปฏิบัติของตนไม่สมใจ อยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บางทีก็ยืนขาเดียว พอขา ยืนขาเดียวกับขาหนึ่งก็ เหยียบไว้ที่เข่า ยืนขาเดียว ข้างหนึ่งก็เอา เชือกหรือเอาด้าย มัด นิ้วมือทั้งมันเนี่ยหัวแม่มือ รวมกันแล้วก็เอาผูก คือกุฏิไว้ อย่างนี้ก็ มีพระเถระรูปหนึ่งมาปฏิบัติอยู่นี่ เมื่อถึงนี้เรา แกฮิตใจสู้ขึ้นมา วันนั้นไม่ยอมเดินจงกรม ยืน ตั้งแต่ทำวัดเย็นเสร็จแล้วแล้วก็ ยืน ขาเดียว แล้วก็ เอา เชือก ผูกหัวแม่หมูทั้งสอง รวมกันแล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็ผูกที่เครือที่แป มันระวังที่ข่าว ที่แปไว้เป็นเวลาตั้ง2 ชั่วโมง เนี่ย เมื่อปฏิบัติมาถึงนี้ครูบาอาจารย์สบายใจแล้ว ถึงอย่างไรอย่างไรก็จะไม่งอแงเหมือนเมื่อก่อน มีแต่สู้กับสู้ มึงไม่ตายกูตายกูไม่ตายมึงตาย มันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ บางที นั่งตากแดด เป็นชั่วโมงหรือหลายๆชั่วโมง บางทีก็นอนตากแดดเป็นเวลาหลายชั่วโมง บางทีก็ นั่งตากฝนนอนตากฝน ฝนตกพรำๆก็เหมือนพวกเราทั้งหลายฝนตกพรำๆเนี่ยแทนที่จะไปหลบไปซ่อนอยู่ในที่ ที่ดีๆแต่ออกมา ยืน ตายืนแข่งฝนนอน อยู่ในกลางฝนแล้วก็ยืนอยู่กลางฝนนอนอยู่กลางฝน ไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าร่ม อย่างนี้ก็มี บางทีก็ เอากระมัง มานั่งอยู่บนในกระมังบางทีเป็นนั่งอยู่ ในห้วย นั่งยืนอยู่ในห้วยนั้นจนน้ำมันถึงสะดือ หรือพ้นสะดือขึ้นมา อยู่อย่างนั้นล่ะชั่วโมง2 ชั่วโมงก็อยู่อย่างนั้นคือแม้แต่จะเอาให้ได้มีแต่จะเอาให้ได้มีแต่จะให้บรรลุมีแต่จะให้บรรลุ จิตใจมันเข้มแข็ง อย่างอื่นที่หลวงพ่อไม่ได้มานำมาเล่า ก็เกิดขึ้นมาแล้วจะมีลักษณะอย่างเดียวกัน พระรูปหนึ่งมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ มันคิดสู้ขึ้นมา มันหมายความมันออกนอกเรื่องไปออกนอกเรื่องไป สภาวะเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วมีด ผ่าพ้นไม้นั่นแหละมาละเอา ตัดแขนเลย เอาตัดแขน สามเณรวิ่งมาหาว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเสร็จอะไร เป็นแผลแล้วมาก็ว่าเอาแผลก็ไปเย็บเทวะ เขาไม่ได้ไปเย็บหลวงพ่อเย็บเอาเอง พอเย็บเขาเย็บเอาเองเย็บกี่แผลละ15 แผล นะถึงขนาดนั้นท่านนะใจดวงนี้มันจิตมันเข้มแข็ง บางที เราไปเดินทางไป พวกสุนัขตัวใหญ่ๆพวกสุนัขฝรั่ง มันวิ่งแก่นเข้ามาจะมากัดเฉย บางทีเราไป บางทีมัน พวกหมาบ้า แล้วพวก ควายถึกวัวถึกนี่มันวิ่งมามันจะชน มันวิ่งมามันจะกัดมันเฉยไม่สนใจอะไร มันก็มีเขาเรียกว่า เป็นจิตใจมันจะเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงยอมสู้ตาย ถ้าเวลาพูดก็เหมือนกันถ้ามีการถกการปาถกอย่างนั้นการปาถกอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะโต้คารมแบบสู้ตาย ลักษณะของสภาวะนางนี้ อย่างบางที เรานั่งกรรมฐานอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีจะมีเสียวมีอาการเสียวแป๊บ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 บนร่างกายของเรา เหมือนกันกับเอาคนเอาเหล็กแหลมแหลมเอาไม้แหลมแหลม เอาเข็มแหลมแหลมมาจี้ลงบนร่างกายเสียวแป๊บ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 ขึ้นมา ภาษาอีสานเขาว่าเสียนบง มันคือเสียนบงภาษาอีสานว่ามัน เหมือนกับถูกเข็มมาทิ่ม ถูกไม้มาทิ่ม ถูกเหล็กแหลมแหลมมาทิ่ม เราถ้าท่านทั้งหลายสังเกตเวลาเดินกรรมฐานไปเราเสียวแป๊บแป๊บแป๊บตามร่างกายเหมือนเรามีคนเอาเข็มมาทิ่มหรือมาแทง บางทีเสียวแป๊บแป๊บก็มาบนฝ่าเท้า บางทีก็เสียวแป๊บแป๊บขึ้นมาบนฝ่ามือหรือหลังมือหน้ามือ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไปนึกว่าเป็นภูตผีปีศาจอย่างนี้ก็มี ถ้าลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นก็แสดงว่าการปฏิบัติของเรานั้นผ่านมาถึงปฏิสังขาญาณแล้ว บางทีมีอาการเสียวแป๊บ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 ตามร่างกาย เหมือนกันกับมีคนเอาเลื่อยมาตัดตามร่างกายของเราเสียวแป๊บแป๊บขึ้นมา บางทีเหมือนกับคนเอาเลื่อยมาตัดตามขาของเราบางทีเหมือนกับคนเอาเลื่อยมาตัดตามแข้งของเราบางทีเหมือนกับคนเอาเลื่อยมาตัดที่คอของเรา เสียวแป๊บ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 ขึ้นมา สอง มีเวทนามาก เดินอยู่ก็ดีนั่งอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีมันเจ็บที่โน้นมันปวดที่นี้อะไรกี่ปาถะ แต่เวลาเรากำหนดมันหายเร็ว เรากำหนดเพียง 2-3 ครั้งก็หาย สาม มีอาการซึมซึม ไม่อยากลืมตา เหมือนกันกับ เราไปกินยาประสาท นั่งซึมซึมอยู่ตลอดเวลา และเวลาเดินก็ซึมซึมซึมอยู่ตลอดเวลาไม่กระซุ่มกระซวยไม่กระสับกระเฉงไม่กระปี้กระเป๋า คล้ายๆกับคน ตื่นนอนใหม่ๆตื่นนอนใหม่ๆนั่งซึมอยู่ตลอดเวลา เวลามีผู้ มาพูดมาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เฉยๆซึมๆอยู่ เขาถามก็ไม่ปาก เขาถามอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่พูด เมื่อบางทีผู้ที่อยู่ใกล้ชิดก็ไม่กล้าถามไม่กล้าพูดเกิดความเกรงขึ้นมา สี่ตัวแข็ง ตัวแข็งมือแข็งแขนแข็ง เหมือนกันกับเข้าผลสมาบัติ แต่ใจยังรู้อยู่หูยังได้ยินเสียงอยู่ เกิดมีอาการแข็งขึ้นมา บางคนก็เข้าใจว่าพวก พูดผีปีศาจมาสิง มันเข้ามาสิงในร่างกายส่วนมากจะคิดอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ แต่สภาวะอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วทำให้ มือแข็งแขนแข็งตัวแข็งคอแข็ง อยากกระดุกกระดิกไม่ได้ เหมือนกันกับเข้าผลสมาบัติแต่ใจยังรู้อยู่หูยังได้ยินเสียงอยู่ ห้า บางทีมีการตึงตึงหนักหนัก ตามร่างกายเหมือนกันกับคนเราเหล็ก แท่งเหล็กหนักหนักท่อนไม้หนักหนัก ก้อนดินหนักหนักมาทับลงบนร่างกาย เราอยากเงยหน้าเงยขึ้นก็ไม่ได้ สมมติว่ามันมาทับเราฟุบลงไปตัวของเรามันฟุบลงไปอย่างนั้น เราอยากเงยขึ้นมาก็เงยขึ้นไม่ได้ เหมือน กับมันคือหมายก็คล้ายๆมันเหมือนกันกับเราถูกของหนักๆมาทับ บางทีอาการหนึ่ง ตึงๆหนักๆอย่างนี้ไม่ใช่มันอยู่มันหายเร็วนะท่านทั้งหลายบางที1 ชั่วโมงไม่ยอมหายคือเรายังเงยขึ้นไม่ได้ บางที2 ชั่วโมงก็ยังไม่หายบางที3 ชั่วโมงก็ยังไม่หาย ส่วนมากสภาวะอย่างนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นมาผู้ปฏิบัติจะเข้าใจว่า ถูกผีสิง คือมันมาเต็งที่ตัวของเรา มาทับที่ตัวของเรา บางทีทำแต่มันดีหน่อย สภาวะบ้าอย่างนี้เกิดขึ้นมาหน่อยสู้ไม่ยอมไม่กลัว ไม่กลัวเรื่องเปรตเรื่องผีเรื่องศัตรู เรื่องสัตว์ศัตรูทั้งหลายทั้งปวงจะมาทำร้ายเนี่ยไม่กลัวเลยเอาเลย มึงไม่ตายกูตายกูไม่ตายมึงตาย ยอมสู้ตาย บางทีเวลาปฏิบัติไม่สมใจนึก ยืน ขาเดียว เป็นชั่วโมงก็ยังไม่สมใจ บางทีนั่งเป็น 2-3 ชั่วโมงก็ยังไม่สมใจ ทำอย่างไรก็ไม่สมใจ อยากให้บรรลุเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่สมใจอยากได้ฌานได้สมาบัติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่สมใจ บางทีก็ตั้งปฏิฐานในจิตในใจของตัวเองเลยว่า อยากให้มันการปฏิบัติมันผ่านไปเร็วๆสาธุข้าพเจ้าขอ อธิษฐานแผ่นดินทั้งแผ่นนี้ให้แข็งเหมือนเพชร เมื่อใดแผ่นดินทั้งแผ่นนี้แข็งเหมือนเพชรไม่ละลายเป็นน้ำไป ข้าพเจ้าจะไม่ลดละการปฏิบัติเป็นเด็ดขาด มันสู้ถึงขนาดนั้นนะท่านทั้งหลาย ไม่เหมือนญาณที่เก้า ญาณที่เก้าเดี๋ยวนี้แต่งอแง โกรธง่ายใจน้อย มีแต่จะไปกับจะไปเท่านั้นมีแต่จะเลิกมีแต่จะเลิกกับเลิก ข้อที่หก มีอาการแน่นอึดอัด เหมือนใจจะขาด เหมือนกันกับคืออันลักษณะอย่างนี้เรียกว่าพระไตรลักษณ์มันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จะมีการ อาการเร็วๆ ของสภาวะของพองของยุบ หรืออาการสม่ำเสมอกำหนดได้ดีก็ดีส่วนมากสภาวะที่ทำให้เกิดอาการอึดอัด มันจะเกิดขึ้นมาอีกอึดอัดเหมือนกับใจจะขาด เหมือนจะตายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ นี่เป็นสภาวะอย่างหนึ่งเกิดขึ้นปฏิบัติส่วนมากสภาวะที่เกิดขึ้นมาถ้าอยู่ในญาณอื่น ยอมไม่ยอมปฏิบัติต่อไป แต่ญาณนี้อย่าตายญาณนี้ยอมตาย มันอยากตายก็ตายดูไปเรื่อย เจ็ด ร้อนทั่วสารพางกาย ร้อนเหมือนกับคังไฟ แต่บางทีมันลักษณะ อาการร้อนมันเปลี่ยนแปลง มันเป็นอาการมันเอ็นเย็นด้วย บางทีมันร้อนบางทีมันเย็น บางทีเราเดินจงกรมอยู่มันเดินจงกรมอยู่เหมือนกันกับ พวก ภูตผีปีศาจมันลอย มาทางมาด้านข้างหลังครึบ เข้ามาด้านหลังของเราเย็นเหมือนกันกับใจจะขาด สะบั้นขึ้นมาในขณะนั้นสั่นตึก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 ขึ้นมา แล้วในขณะที่มันเย็นเย็นอยู่นั้นล่ะมันเย็นเย็นเหมือนใจจะขาด บางทีเกิดความร้อนพราบขึ้นมาหน้าอกเหมือนกับไฟเผา เหมือนกับอยู่บนกองไฟ อาการความร้อนมันจะเป็นเผาความเย็นหายไปหายไปหายไป หายไป เราก็สบายใจก็สบายขึ้นมาก็เดินจงกรมถ้าอาการอย่างนี้มันหายไปก็จะได้ดีใจ กำเดินเดินจงกรมไปไม่ถึง7 ก้าวเย็นพรึบขึ้นมาด้านหลัง เหมือนกันกับ เปรตกับผี นะ มาทับที่ร่างกายของเรา มันเย็นเหมือนกันกับถูกน้ำแข็ง มันเย็นยิ่งกว่าอยู่ในห้องเย็น อาการเย็นมันเย็นถึงที่แล้วโอ้ใจไม่สบายแล้วโอ้อะไรเนาะอย่างนี้เป็นสบาย พอในขณะที่มันเย็นเย็นอยู่เนี่ยความร้อนเกิดขึ้นด้านหน้า เราอาจจะหน้าอกก็ดีหรือจะท้องก็ดี พลับขึ้นมาความร้อนนี่จะไปเผาความเย็นมันหายไป เวลาเรานั่งกรรมฐานก็เหมือนกัน เรานั่งกรรมฐานเนี่ยมันร้อน ขึ้นมาบนที่นั่งของเรา ร้อนเหมือนกับใจจะขาดบางทีเราร้อนๆอยู่มันเย็นขึ้นมาผิดปกติเหมือนกับเรานั่งอยู่ในบนน้ำแข็ง นี่ลักษณะอย่างนี้ก็ ส่วนมาก ผู้ปฏิบัติสมาธิดีปัญญาแก่กล้าสภาวะภาวะอย่างนี้ก็เกิดมาเกิดชัดเจนมากแต่อย่างบางทีท่านทั้งหลาย เราเวลามันเกิดขึ้นมาเวลามันร้อนขึ้นมาร่างกายเรามันร้อนขึ้นมาเหมือนกันกับโยมแม่ของหลวงพ่อตอนมาปฏิบัติ เวลามันร้อนขึ้นมาวิ่งไปหาน้ำจะไปอาบน้ำกำลังจะอาบน้ำอยู่มันเย็นขึ้นมา วิ่งก็ไปหาผ้าห่มหาผ้านวมเอามาคลุม กำลังคลุมไปนิดเดียวท่านเกิดร้อนขึ้นมาวิ่งไปหาโอ่งน้ำอีกเหมือนกับคนเป็นบ้า แต่ยังไม่พอยังไม่ทำเนาท่านนั่นแหละนอกจากมันเย็นมันร้อนเรายังไม่พอ กลับมาเจ็บท้องอีก บางที ทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งเจ็บท้อง แต่ยังไม่พอ บางทีทั้งเย็นทั้งร้อน ทั้งเจ็บท้องทั้งอาเจียน เหมือนจะตายไปในขณะนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นสภาวะอย่างหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติและสภาวะ ที่คล้ายคลึงกันนี้ก็มีมากท่านทั้งหลาย ที่หลวงพ่อไม่ได้นำมา มาชี้แนะให้ฟัง อาการอื่นๆก็ยังมีอีกมาก แต่ท่านทั้งหลายเมื่อมันเกิดขึ้นมาเราเทียบเคียงเปรียบเทียบกันว่ามันเป็นลักษณะของสภาวะไหนเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เมื่อ สภาวะอย่างนี้ท่านทั้งหลาย ส่วนมากเกิดไม่นานเกิดไม่อยู่ไปนานบางทีก็ผ่านไปในชั่วโมงเลยนั่นเลย ไม่เหมือนสภาวะอย่างอื่นเช่นอาทิมนญาณก็ดีนิพพิทาญาณก็ดีมันอยู่นาน หรือว่าอุทยพยญาณน่าจะอยู่นานอยู่ที่อยู่นานที่สุดก็คืออุทยพยญาณ บางที มีลักษณะอย่างนี้อยู่ตั้ง7 วันบางทีตั้ง15 วันจึงจะผ่านได้ แต่เมื่อผ่านอุทยพยญาณไปแล้ว ภังคญาณหรืออธินิวานก็ ผ่านไปได้เร็ว แต่อุทยพยานนี้จะนานหาย เท่าที่หลวงพ่อ ได้ชี้แนะ สภาวะของปฏิสังขาญาณมาก็เห็นว่าพอสมควรกี่เวลา ในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สร้างสมบรมมาพร้อมทั้งอำนาจบารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สร้างสมบรมมา ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลาย ได้เพียบพูนสมบูรณ์ไปด้วยสติสัมปชัญญะความเพียรสมาธิศรัทธาและปัญญาได้บรรลุอริยมรรคผลถึงฝั่งคือพระมัตตมหานฤพานด้วยกันจงทุกท่านทุกท่านเทอญ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราศทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูประชาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์ อมนุษย์ อบายศาสตร์ เทวดามารพรหม พญายมราช และนายนิรยาบาลทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ขอจงได้เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ได้บรรลุฌานสมาบัติ ผลสมาบัติ นิโรธสมาบัติ วิชชาสาม ปฏิสัมภิทาญาณสี่ อภิญญาหก ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ